ไม่ต้องเค็มมาก เพราะเค็มมาแก้ยาก เพื่อนๆ มากินหัวปีทอดกัน นี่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 หัวปีทอด อือหือ
มามาเริ่มเก็บใบมะกรูดแล้วนะจ๊ะ นี่ใบมะกรูดปลูกเองลัดเลาะอยู่แถวบ้านนี่แหละ ใบมะกรูด นะหอมๆ เดี๋ยวเอาไปใส่ ในหัวปี สองสามใบละ จะใช้เยอะเปลือง อ่าเอาสี่ห้าใบก็พอ ไป
เอาแค่นี้ก็พอสวัสดีจ้า
ต่อ
สวัสดีจ้า พบกันเช่นเคย เอ๊ะ เช่นเคยเหมือนเราพบกันทุกอาทิตย์ ไม่ใช่นะ อ่ะ วันนี้จะมีเมนูอะไร นี่ หัวปลี หัวปลี นี่ตัดมา หัวปลี สองหัว นะ แล้วก็จะมี ไข่ไก่ นะ หนึ่งฟอง ไข่แฝดด้วยนะ แล้วก็ ใบมะกรูด เราจะทำแค่สี่หรือห้าอันก็พอ นะเพื่อนๆนะ หัวปลี ให้ถึงประมาณนี้ นี่ อันนี้ยัง ยัง ยังอันนี้หน่อย เอาออกเลยค่ะเพื่อนๆ หัวปลี เอ ถ้าเก็บมาใหม่ๆนะ มันจะขาวๆนี่เพื่อนๆ มันจะขาวๆนะ จะไม่มีรอยดำนะ แล้วเอาออกอีกชั้นหนึ่ง อืม แต่ชั้นที่ไม่เอาออกคือฉันรักเธอ <laughs> เหลือเท่านี้นะเพื่อนๆ เหลือเท่านี้ เนี่ยเราจะทำ โอ้ นี่เพื่อนๆ ใส่ไปแล้วเครื่องปรุงเมื่อกี้ โอ้โห ไม่ได้ถ่าย นะ ขอโทษด้วย ก็จะมีไข่ ไข่ไก่ ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็จะมีพริกแกงพริกแกงก็ใส่ไปเมื่อกี้ พริกแกงขนาดนี้นี่ พริกแกงเผ็ดนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปแล้ว แล้วก็จะเป็น ใบมะกรูดนะ ใบมะกรูด ใส่ไปแล้ว อัดไปแล้ว แต่ไม่ได้ดูกล้องว่าถ่ายหรือยัง นะ แล้วขยำพริกแกงเนี่ย ให้เข้ากับเนื้อเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เข้าเลย เสร็จแล้วนะ แล้วก็เติม ผงปรุงรสไปหน่อย ไม่ต้องบอกยี่ห้อนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าโฆษณายังไม่เข้า แป้ง แป้งทอดกรอบ ค่อยๆโรยลงไปนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆโรยลงไป ขยำ ขยำให้มันเข้าเนื้อ เพราะว่าพริกแกงอ่ะ พริกแกงมันเผ็ดอยู่แล้ว เพื่อนๆ มันมีความเผ็ดความเค็มอยู่แล้ว แล้วก็เราใส่ผงปรุงรสไปด้วย มันก็ยิ่งเค็มไปกันใหญ่นะ ได้เท่านี้ค่ะเพื่อนๆ นี่สี่ห้าอัน ไป เดี๋ยวเราไป ตั้งกระทะเลยนะคะเพื่อนๆ ให้ร้อน เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมัน มา เริ่มกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ จะเทสดูว่าน้ำมันมันร้อนหรือยัง นะ อ่า มันค่อยๆร้อนแล้ว เราก็เอาวางลงไปเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องรอให้มันร้อนมาก ทอดประมาณนี้ อย่าให้เหลืองมาก เพราะเดี๋ยวมันจะไหม้ นะ เสร็จแล้วเราก็ตักที่ ที่อยู่ข้างบนเนี่ยออก นะ เพื่อน มา เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ หัวปลีทอด หัวปลีทอด นะ ก็เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดู นะคะ เดี๋ยวจะชิม แต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะ เค็มมากเกิน เพราะเราจะกินกับ กับข้าวอย่างอื่นด้วยนะ ไม่ได้กินหัวปลีอย่างเดียว เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะ อืม รสชาติไม่เค็มนะ เข้มข้น เพราะใส่เครื่องปรุง ให้มันให้มันถึงเครื่องหน่อย ขยำ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ขยำไอ้เนี่ย พริกแกงให้มันเข้ากับหัวปลี อร่อย อืม